จังหวัดตราด กรมชลประทานเตรียมพัฒนาอ่างเก็บน้ำคลองเจ้ายกระดับคุณภาพชีวิตชาวอำเภอเกาะกูด จังหวัดตราดส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะกูด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิเชษฐ์ รัตนปราสาทกุล ผู้อำนวยการสำนักออกแบบวิศวกรรมและสถาปัตยกรรม กรมชลประทาน พร้อมด้วยนายธำรงศักดิ์ นคราวงศ์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานตราด ดอกเตอร์ยุพาชิดทอง วิศวกรโครงการพร้อมเจ้าหน้าที่ชลประทาน และ กรรมการบริษัทร่วมโครงการประชุมความคืบหน้าโครงการสร้างอ่างเก็บน้ำคลองเจ้า ตำบลเกาะกูด อำเภอเกาะกูด โดยมีสื่อมวลชนเข้าร่วมกิจกรรมด้วย ทั้งนี้ด้วยกรมชลประทานเดินหน้าโครงการพัฒนาแหล่งน้ำสำคัญ อ่างเก็บน้ำคลองเจ้าเพื่อบรรเทาปัญหา การขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง สนับสนุนภาคการเกษตรและการท่องเที่ยวของอำเภอเกาะกูด โดยนายธำรงศักดิ์ นคราวงศ์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานตราด เปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำในปัจจุบันของจังหวัดตราดมีปริมาณฝนตกเฉลี่ยสูงถึง ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรต่อปี และมีปริมาณน้ำถ้าไหลลงสู่ทะเล มากกว่า ห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี แต่กักเก็บน้ำ ไว้ใช้ได้เพียง สองร้อยหนึ่งจุดสองห้าสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น โดยเฉพาะพื้นที่เกาะกูดมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นทุกปี จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น สองเท่าตัวกว่า ห้าแสน คน ส่งผลให้ความต้องการใช้น้ำเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะการใช้น้ำเพื่อการท่องเที่ยว รวมทั้งการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเพิ่มขึ้น จากการขยายตัวครัวเรือนและประชากร แฝงการใช้น้ำเพื่อการเกษตรก็เพิ่มขึ้นจากการทำสวนผลไม้ของชาวบ้าน ทำให้ตัวเลขคาดการณ์ความต้องการใช้น้ำทุกกิจกรรมในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะสูงถึงประมาณ สามจุดเก้าหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร แต่แหล่งน้ำในปัจจุบันที่มีอยู่อาทิฝาย สระเก็บน้ำ และบ่อบาดาลมีขนาดเล็ก จึงเพียงพอเฉพาะต้นฤดูแล้ง คือช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงมกราคม ทำให้เกาะกูดประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นฤดูท่องเที่ยวไฮซีซั่นรวมถึงปัญหาน้ำบาดาลบางแห่งมีสีและกลิ่น โครงการสร้างอ่างเก็บน้ำคลองเจ้าจึงมีความจำเป็นต่อชาวเกาะกูดและนักท่องเที่ยวดังกล่าว นายพิเชษฐ์ รัตนปราสาทกุล ผู้อำนวยการสำนักออกแบบและวิศวกรรมสถาปัตยกรรมกรมชลประทาน กล่าวว่ากรมชลประทานตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้เร่งรัดโครงการอ่างเก็บน้ำคลองเจ้า ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการสำรวจและออกแบบรายละเอียดโครงการ โดยได้ดำเนินการออกแบบรายละเอียดฉบับร่างแล้วเสร็จ และคาดว่าจะจัดแบบรายละเอียดฉบับสมบูรณ์แล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นจะมีการขอตั้งงบประมาณเพื่อดำเนินการก่อสร้างต่อไป โดยมีแผนจะเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม พร้อมทั้งบอกว่าเมื่อโครงการอ่างเก็บน้ำคลองเจ้าก่อสร้างแล้วเสร็จ จะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมหาศาล อาทิสามารถส่งน้ำให้กับพื้นที่การเกษตรได้ถึง สองพันสามร้อยเจ็ด ไร่ ทำให้เกษตรกรมีแหล่งน้ำใช้อย่างสม่ำเสมอตลอดปี ลดปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง และเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร รวมถึงสร้างความมั่นคงทางรายได้ให้กับครัวเรือน สามารถส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการท่องเที่ยวได้ประมาณ สองจุดสี่สี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ซึ่งจะช่วยรองรับความต้องการใช้น้ำของประชาชนและภาคการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศ ท้ายน้ำและระบายน้ำตกคลองเจ้าที่อยู่ด้านท้ายตั้งอ่างเก็บน้ำ ทำให้น้ำตกคลองเจ้ามีน้ำไหลตลอดทั้งปี แม้ในช่วงฤดูแล้งซึ่งจะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนเพิ่มมากขึ้น สำหรับการดำเนินการก่อสร้างกรมชลประทานได้วางมาตรการเพื่อลดผลกระทบต่อชุมชนอย่างรอบคอบ โดยใช้วัสดุก่อสร้างเขื่อนภายในพื้นที่อ่างเก็บน้ำให้มากที่สุดและขนส่งวัสดุจากภายนอกเข้ามาให้น้อยที่สุดเพื่อลดผลกระทบด้านเสียงฝุ่นและการสัญจรเนื่องจากเกาะกูดเป็นแหล่งท่องเที่ยว โครงการอ่างเก็บน้ำคลองเจ้าจะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำในพื้นที่เกาะกูดของจังหวัดตราดเพื่อตอบสนองความต้องการใช้น้ำที่เพิ่มขึ้น เสริมสร้างความมั่นคงทางด้านแหล่งน้ำในระยะยาว ทั้งอุปโภคบริโภคการท่องเที่ยวและการเกษตรกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน
โครงการนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนอ่ะขั้นตอนแรกก็คือ อ่าขั้นตอนที่อยากได้เขื่อนหรือใครก็แล้วแต่ หรือหน่วยงานไหนได้ขอมานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาศึกษาศึกษา เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาสำรวจออกแบบใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้มา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการเมื่อหมดสัญญาเสร็จเนี่ยเราก็จะได้แบบรูปรายการ พื้นที่รู้ราคาก็จะเสนอ อ่าแบบเสนองบประมาณไปที่รัฐบาลเพื่อของดำเนินการก่อสร้างต่อไปครับตอนนี้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการสำรวจแบบใกล้จะเสร็จแล้วครับหมดสัญญาวันที่ เดือนเดือนพฤศจิกายนนี้ครับพอหมดสัญญาเดือนพฤศจิกาก็แสดงว่าจะเห็นรูปร่างทั้งหมดราคาทั้งหมดตำแหน่งทั้งหมด เห็นแม้กระทั่ง ใช้คอนกรีตเท่าไหร่ใช้เหล็กเส้นเท่าไหร่นะครับถนนเป็นแบบไหน นะครับมีหมดครับ
ค่ะ
ต้องยอมรับว่า โครงการขนาดใหญ่ ก็ขนาดกลางนะครับถือว่าวงเงิน มากกว่าห้าร้อยล้านเนี่ยวงเงินของโครงการนี้ประมาณแปดร้อยกว่าล้านนะครับ ที่เขาศึกษาไว้นะแต่พอถึงเวลามาอาจจะมากกว่าก็ได้ นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราเดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะมากกว่า อ่าฮะมากน้อยเท่าไหร่คราวนี้ เมื่อกี้ยังไงนะผม
แล้วใช้เวลาอีกกี่ปีคะกว่าจะสร้างเสร็จจะใช้น้ำได้
อ๋อใช้เวลาเก็บปี อ่าเอาเอางี้นะครับคือหมดพฤศจิกานี่คือปีหกเก้าหมดสัญญาเราดำเนินการขออนุมัติเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ชาวบ้านปีเจ็ดสิบนะครับปีเจ็ดสิบนะครับหนึ่งปีหลังจากนั้นน่ะ เสนอครม.อีกปีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสองประมาณปีเจ็ดสามนี่แหละครับถ้าเร็วที่สุดนะคะได้งบประมาณจะดำเนินการก่อสร้างปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามในเรื่องที่ดินเรื่องการเวนคืนอะไรให้จบ พอ พอเจ็ดสามเสร็จ ก็ใช้เวลาผมว่าสามปี เจ็ดหก ครับแต่ถ้าได้งบประมาณมันก็ขยับเลื่อนไป ครับประมาณประมาณนี้ครับ นี่ถือว่าเร็วมากที่สุดแล้วครับ
สภาพปัญหาของพื้นที่บนเกาะเนี่ยถึงแม้จะมีปริมาณฝนมากก็จริงนะครับแต่ว่าปริมาณฝน ในปีแต่ละปีเนี่ยก็ไม่มีความสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ การใช้น้ำในพื้นที่บนเกาะ หลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาซึ่งการท่องเที่ยวเริ่มบูมขึ้นนะครับ และได้ขยายจากการท่องเที่ยวที่เกาะช้างไปสู่เกาะกูดนะครับนี้มีนักปริมาณนักท่องเที่ยวก็เพิ่มมากขึ้นทุกปีนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งที่ทำให้จังหวัดตราดมีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นปริมาณน้ำที่เราเคยพัฒนาแหล่งน้ำไว้ในจังหวัด ในเกาะกูดเนี่ย ก็ไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าเราได้ทำไว้แค่สระ สระหนึ่งลูกแล้วก็มีฝายหนึ่งแห่งเท่านั้นเองนะครับดังนั้นความจำเป็นที่จะต้องมีแหล่งน้ำเพิ่มเติมเนี่ยก็ มีความจำเป็นจะจะต้องพัฒนาให้สอดคล้องกับความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งโครงการ อ่างเก็บน้ำคลองเจ้าเนี่ยก็จะสามารถมาตอบโจทย์ในเรื่องของปริมาณน้ำที่จะ support ให้กับการท่องเที่ยวและการเกษตรในพื้นที่ซึ่งก็ยังมีพื้นที่การเกษตรอยู่บนเกาะอยู่พอสมควรครับ คืออ่างเก็บน้ำคลองเจ้าเนี่ยนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำที่ถือว่าเป็นตัวกลางตัวกึ่งกลางของตัวเกาะเลยนะครับซึ่ง ก็เดิมที่กรมชลประทานศึกษาไว้มีทั้งหมดสามแห่งแห่งนี้จะเป็นแห่งแรกที่จะสามารถดำเนินการก่อสร้างได้ในอนาคตนะครับก็จะมีความจุเก็บกักประมาณสองล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็พื้นที่ที่ได้รับประโยชน์ของตัวนี้จะอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่ห้าแล้วก็หมู่ที่สองนะครับ ก็พื้นที่รวมประมาณ สองพัน ไร่เศษนะครับก็ อันนี้ก็คือพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์นะครับ แล้วก็ยังมีพื้นส่วนที่ได้รับประโยชน์ในเรื่องของการอุปโภคบริโภคในพื้นที่นะครับแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่งในช่วงฤดูแล้งเนี่ยของ ของเกาะเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เป็นหน้าไฮซีซั่นของการการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นแหล่งน้ำเนี่ยก็จะมาสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งจะเป็นสิ่งที่จะสร้างรายได้ให้กับ ชาวบ้านในพื้นที่นะครับแล้วก็ รายได้แก่จังหวัดตราดด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น ชาวไทยเองหรือชาวต่างชาตินะครับซึ่งทุกปีก็มีเพิ่มมากขึ้นทุกปีครับ
ภูนศักดิ์บุญลอย ศิวพงษ์บุญลอยข่าวภาคจังหวัดตราด PP News Thailand รายงาน